สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนเข้ามาอยู่ในช่อง 24pknhamnoey เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เป็นรอบส่งของวันที่ 26 มิถุนายน 2563 นะคะ ทุกคนนี่เลยออเดอร์นี้นะคะ วันนี้มีส่ง 1 ออเดอร์เนาะ ออเดอร์นี้นะคะ เป็นคู่หูคู่จิ้นทานคู่กันขาวไว้คูณ 2 นะคะ ทุกคน ก็จะมีอะไรบ้าง มีแอลกลูต้าอาโมนิ1กระปุกนะคะ ทุกคน แล้วก็อาโมนิซีโรสฮิป1กระปุกนะคะ ปกตินะคะ ทุกคนคู่นี้ราคา 580 บาท โปรโมชั่นลดเหลือเพียงแค่ 550 บาท ส่งฟรีแฟลชเอ็กเพรสนะคะ ทุกคนที่สำคัญมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ลูกค้าคนไหนอยากมีผิวกายขาวใสแนะนำให้มาตามคู่นี้เลย คือคู่นี้ออกเก่งออกดีมาก ลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำคือเยอะมากแน่นมากนะคะ ทุกคนก็บอกเลยว่าแบบ คุ้มค่าที่จะลงทุนนะคะ โอเคค่ะทุกคนนี่เลย ก็วันนี้ส่งให้ลูกค้าที่อยู่จังหวัด ชัยภูมินะคะนี่เลย ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะคะ โอเค ลูกค้าคนไหนสนใจสั่งซื้อนะคะเดี๋ยวจะทิ้งที่อยู่การสั่งซื้อไว้ให้ตรงนี้นะคะ ทุกคนหรือไม่ก็ใต้ description หรือว่าใต้คอมเมนต์สามารถจิ้มลิงก์ทักแชท add ไลน์มาสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ ขอตัวไปแพ็คของก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะคะ ขอบคุณค่ะ